เมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยน
แต่สู้ skin
ล็อต skin นั้นสักทีวะ skin ลูกแก้วน้ำเงิน
มันมันไม่ทำแล้วไปลูกแก้วน้ำเงินอ่ะ มันจะไปทำลูกแก้วเหลืองแทน
แย่ว่ะไอ้เหี้ย
มาลูกแก้วทองแทน
งั้นมึง
เออ
มึงอย่างน้อยมึงเปลี่ยนแบบลูกแก้วเงินห้าลูกเป็นลูกแก้วทองหนึ่งลูกได้ไหมไอ้เหี้ยกูมีเต็มเลยนะไอ้เหี้ย
เขาไปสุ่มเล่นๆให้หมดเลย
โดนเนี่ยมึงไอ้เหี้ยยสุ เอาไอ้เชี่ยเอ้ยมึงเป็นว่างดักมันทำไมอ่ะไอ้สตาร์ใส่หอก
เอาโอ้ โอ้โอ้
ดูเอาโดนมันซะงั้น
กูนี่แหละโดนอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปคว้างดักมันซะงั้น
โอ้ย เชี่ย
อ้าวอ้าวเอลสูมึงโอ้ย เมียกูอยู่ไหน
ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ทำ damage ได้ไวเฟิร์ส
ลาก่อน
ไอ้เฟิร์ส
สหายข้า
อุ้ย
กูทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ย
กด ulti โอ้โหกด ulti ไม่ได
มันจิ้วแล้ว
้ ไม่นะ
เกิดเกิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจิ้วแล้วไอ้สัตว์ กูทำอะไรมึงไม่ได้หรอก
มัน ไม่ได้มัน ulti ใส่กันซีซี เชี่ยกูโดนกลับช้าได้แหละแม่งมา
เฮียเรียกไอ้เฟิร์ส
เอาใหม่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 
ไอ้เฟิร์สไม่จริง มันมานี่เนี่ยเหม็น
เฮ้ยปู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 ฮุกปูมาโอ้โห
โอ้ไอ้สัตว์ ใส่มันดิเหี้ยไปหยอง
เชี่ย ไม่เป็นไรคนเราพากันได้
โอ้ยเหี้ย
เอ้า
อ่ะเหี้ยในร่างแหกไอ้สัตว์เจอไอ้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สอุ้ย
ไม่ไม่แหกไม่แหก
เหี้ย
เอาไอ้เฟิร์สอุ้ย
ไม่แหกไม่แหกครับ
เหี้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดน
ไม่แหก
เชี่ยไอ้ไก่แม่งโคตรโหดเลย
ไอ้สัตว์
ไม่แหกแล้ว
เมื่อกี้อุ้ยระวัง มันจะ Dimension Slash
ฝีมือไม่ตกอะน้องฝีมือไม่ตก
โอ้ย
โอ้ย เจ็บหาพ่อหา
ฝีมือพี่ยังไม่ตกไอ้น้อง
มันจะเก็บ
แม่
stack มา Dimension อีกวะ
ก็ปกตินะกูว่าโอ้ยเชี่ยเกะกะว่ะ
โอ้ยถึงกลับลงมาด้านล่างเลยเฮีย
โอ้เชี่ย skill เบี้ยว ช่วยช่วย
กระทืบอยู่เอกกูแทงทั้งนั้น
กดเลยมา
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหเข้าไปแล้ว
เอสุ
อ่ะกู
โอ้โห
โอ้มันโอ้โหไอ้เหี้ยเล่นสุดระยะมัน
ไอ้พวก ว่าวคู่
หลบหนึ่ง
โอ้ยถอยถอยถอย
ไอ้ภูกูว่าวหมดเลยไอ้ภูมาปุ๊บกูว่าวหมดเลยไอ้เฮีย
ไม่นะไม่นะ โอ้โห กูก็กด skill ว่าวเหมือนกัน
ไม่ตาย ร้อย
ไอ้เฟิร์สเอาฮิวไปไอ้เฟิร์สเอาฮิวไปเล่นต่อไอ้เฟิร์สเอาฮิวเล่นต่อไอ้เฟิร์สเอาฮิวเล่นต่อ
ไอ้ภูมาปุ๊บกูว่าวหมดเลย
เออ
จังหวะนี้กูอันตราย
ไอ้ภูมึงไม่น่ามาเลยว่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยชิบหายโอ้ไม่โดน
ตะโดนกู
เลย
มูลาดเออนี่พลิกหลบออกมา
ทำไมเอา
อย่าแดกเยอะนะไอ้เหี้ยสะบัดที
อุ้ย
นี่ไงมึงไอ้เหี้ยเกือบ
เชี่ยแม่งลอดช่องมา โอ้ย ฮุกมาเออนะดีมากยูเอชุบฉับเออเรียบร้อย
เออแม่งพอเร็วปัก
จังหวะนี้
โซโล่คิวโซโล่
เลย
ยานกำลังขึ้นมาไอ้เฟิร์สวิ่งหนียูเอผลักออกให้หนึ่งทียานมาแล้วยังไงฮีโนคามุมิคามูระมาตั้งแต่ไกลปาดชุบฉับชุบฉับดูอีกนิดแฟดหลบ
คิว ไอ้สัตว์โซโล่คิว โอ้ ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
โอเค
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมีผิวจัดบอกเลย
เสื้อก็นี่ดีกว่า
โอ้ไอ้เหี้ยกูทำอะไรกูเนี่ย อ้า
ไม่นะไอ้เฟิร์สตายแล้วกู จะอยู่รอดในเรนนี้ยังไง
ไว้ไว้ไว้ปล่อยมันเข้ามาในในป้อมมึงไอ้เหี้ย
ไหววะ
ให้เมดเข้าไปช่วยบ่อยๆแล้ว ไหวคิวเหรอ
น่าจะได้
เฮ้ยใครมาวะ
เฮ้ย มันจะมายูชาวน็อตพาร์ทกูแล้ว
เมดเติมไม่รู้ กูหายได้ป่าวะเนี่ยเอ้ยเกือบ
อุ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วมันดักกู มันดักหน้าดักหลัง โอ้ย
ดักพร้อมพร้อมกัน
อุ้ยรอด เชี่ย รอดด้วย โอ้
อ๋อไอ้เหี้ย
ฮุกไม่โดน
โอ้โห
ไม่โดนได้ไงวะ
กูฮุกตรงตรงขนาดนั้นมึงจะหลบได้อยู่นะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้ควายโดนซะอีกโอ้
เอ้ยดูดูสวยดูสวยดูสวยเออดีมาก
โหไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย
เดี๋ยวเด้แม่งมาให้ดูเฉยฮุกมาโอ้โหเชี่ยแม่งมันพิ้วอ่ะมันเดินหลบได้ไวเฟิร์ส
อืม มันมันเดินพิ้วจังวะไอ้เหี้ยพวกนี้
ดูมอยู่เฟิร์ส มันเดินเร็วมันเดินเร็ว เออเกียร์คลิปไปกูกำลังขึ้นไปกูกำลังขึ้นไปมันมีความกลัวในจิตใจ
ไอ้เหี้ย มึง กลัวดิเหี้ยอะไรอยู่
เล่นได้มั้งเนี่ยมันอยู่คนเดียวปะ ตาย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้โหไม่ตาย
ไอ้ทามไหมนะ
กูแข็ง
ทามทามยิงยิงยิง
เออสวย
solo queue แล้ว
โอ้โหเชีย damage กูมีแค่นี้ damage กูหมดแล้วเฮ้ยหยานมายังไงฮิโนคามิคุงระถึงหรือเปล่าโอ้โหเชียโฟเรนชิบหายละ
ใช่อะ ต่อให้ถึงก็อย่าเข้าเลยเหี้ยขอร้อง ดูแต่ละตัวฝั่งมันดิไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ต่อไม่ต่อ เฮียเอ้ย เมื่อกี้แม่งเอลสูแม่งรอดอ่ะโอ้โห
พวกหัวอันติไม่ติดอะใช่ไหม ตอนดึงเสร็จแล้วมันอันเนี้ย
รวย
กูสาฟิกดึงเลยนะ ไม่ได้ดึงฟิก
อืม
เมื่อกี้กูดึงฟิกก็ไม่ใช่ฟิกดึงให้กูพูดผิด
โอ้ ยาวโอ้เหี้ยเอ้ยแรง
อืม
ชิบหายแล้วกันเล่นยังไงเนี่ย
ขึ้นบน
มาช่วยหน่อย
เออถอยถอย มาดิที่แก่สัส
โอ้โหเฮียไอคิว
อ๋อไม่โดน มึงจะพิ้วไปไหนวะเนี่ย
อ๋อ โดนย้ำ
นะ
ไอ้นี่หาย
รัวๆเลย
อยู่บน
ปล่อยปล่อยก็ได้ไหมเฟิร์สปล่อยก็ได้ถ้าไม่มีเพื่อนมาช่วยอ่ะเพื่อนเพื่อนขึ้นมาละไม่ปล่อยไม่ปล่อย
เฮ้ยเพื่อนขึ้นมาขึ้นมากูเห็นอยู่
เออมา
กูเชื่อในตัวทุกคนมั้ง
อ๋อ
<laughs> มาช่วยกันหน่อยสิ เอาเลย
ไอ้เหี้ยกูทำ
คามิคาโนะคางูระ ชุบฉับชุบฉับโอ้ยฮุกมาจังหวะนี้ดูเออแกนดับตัวระเบิดไป
เอา วันนี้เหี้ย solo queue แล้ว solo queue แล้วไอ้เหี้ย
โซคิว ไปอย่างนั้นก็ฆ่าได้
solo queue ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียไม่รวยเลยวะน่าจะเอาพลังแฝงรวยมาพลังแฝงอันนี้ไม่ค่อยถูกใจกูเลยวะ
โอ้โห
มันช่วยทำให้กูถึกได้ก็จริงแต่แบบกูไม่มีตังค์ก็เล่นไม่ได้ดีวะโอ้ยเชี่ยโหดยาน
ไม่โดนไอ้ปัญญาอ่อน
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตายแล้วสู้อะเดี๋ยวป้อมก่อนดีกว่า
ไล่เลยไล่เลยที่มันไล่
ไปแล้วมั้ง
มีไหมไม่มี
อืมไปแล้วแหละ
ร้อยแตกไอ้เหี้ย
ไป
ความแตกนะจ๊ะ
ทำอย่างอื่นกันต่อ
เลนบนนี่
เฮ้ย
เฮ้ย อันติ อันติครับอันติผมแรงอันติผมแรงโอ้ยเฟิร์สได้คิวอีกแล้ว
โอ้ย solo queue แล้ว solo queue เฮียว่าเมนมา solo queue บ่อยเลย
เมนมึงเมนมา
ปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับ กระสุนกูเยอะ
ดูห้าสองสกอร์เยอะกว่ามึงอีก
เฮีย ห้าสอง ของ damage ก็ไม่ออกนะ
อันนี้กูไม่ได้เอาไอคิวมา
เรายังไงไม่
เออ เป็นไง ไอ้เหี้ยห้าสองสกอร์เยอะกว่ามึงอีกไอ้เหี้ย
เฟิร์ส
สวัสดีปู่
มึงนี่เหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ย
สวัสดีปู่สวัสดี
เหมือนเดิมเหี้ยอะไรวะ
เหมือนเดิมกูยัง
กูออกของ damage ด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เชี่ยเลือดไม่พอมา
มันมันแค่จังหวะดีได้ kill เฉยๆเว้ยไอ้เฟิร์สมันไม่ได้ตั้งใจลาดเลยแต่ว่า damage มันแบบเป็น damage ปิดพอดีไง
เออพวกมึง damage ไม่พอ
solo queue บ้างก็มีนะ solo queue ในป้อม สองทีปะ
ได้ได้ทีเดียวได้ทีเดียว
เล่นกับมันแล้วแม่งอย่างนี้ตลอดเลยไอ้เหี้ย
ไปบ้าหรือเปล่ามันก็
ปิดดิปิดดิ ปิดดิ
ปิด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 เดี๋ยวกูลงมาช่วย
ดึงตัวอะไรก็ได้มาดึงอะไรก็ได้มาตัวอะไรก็ได้
เออใช้ flicker
อ้าว
ดึงมา
ยุบบับยุบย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 ับ
โอ้ยที่มันแดด
ดึง
ยุบยับยุบยับ
แดดไอ้เหี้ย
ดึงอะตอมเลยสัตว์
กูเชื่อ
เนี่ย
ดึงดึงอะตอมไอ้เหี้ย
แฟดลบเลยเกือบตายเมื่อกี้ไอริ โดนโฟเรน
เฮ้ย
ตีธรรมดา
โอ้มันจิ้วใส่กูไอ้เหี้ย
ตีธรรมดาตีธรรมดากูไม่แรงเท่าไหร่วะ
โอ้ยเหี้ยแรงไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ย
โอ้
บริษัท ในป่าแรงว่ะแม่ง
โอ้ยโอ้ย
ดึงคีปเกลียดคีปไปสัสเอาไม่โดน
อุ้ย
เนี่ยแกนทับไปเลย
อุ้ย อุ้ยเชี่ยยูเอแรงอยู่นะ เชี่ย
โอ้โห
กูเห็นแล้วไอ้
ไอ้
เออ
เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูเห็นแล้ว
มันไม่ได้มีแค่มันไม่ได้มีแค่กันนี้หรอไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส
กูเห็นแล้ว
เฮ้ยหลอกล่องั้นเหรอ
เออ
ulti ยู ulti ปึ๊บปับ
กูรู้
เอาดิเอาดิ
ปึ๊บปับโอเคแตก
เอาดิโอ้ไม่มีใครมาช่วยเลยไอ้เหี้ยโอ้โหทิ้งให้ตายโดนชันตาย
เหี้ย โอ้โห ไม่นะ
โอ้ไอ้หยานมันข้าม
ตายตายตาย
อีกนิด
เสียไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนโดนปูโดนปูไอ้เหี้ยโดนปู
อีกนิด เหี้ยไม่นะโอ้กูไม่รอดเออหยานด้านหลังได้อยู่ปะ
โดนปูไอ้เหี้ย ปูไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เฮียจัดการปูหน่อยจัดการปูหน่อยหยาน
ตายได้อีกนิดได้อีกนิด
วิ่งทันไหมเนี่ย
นิดอีกนิด
โอ้ยเฮียโดนซูมวิ่งไม่ทันละ
ไม่ทันหรอกเหี้ย
โอ้ยอยู่ไหนวะ
ปู่แม่งหายไปไหนไม่รู้นะ
เชียเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ได้เฟิร์สโนตัวเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยปู่ย
ตาย
โอ้เรียบร้อยไกล
ตาย
ไม่นะ
ไอ้เชี่ยแม่งเสือออกเสือออกของ damage ล้วนด้วยนะไอ้เชี่ยแม่ง
อืม
ก็ว่าทำไมบางจังเลย
บางดีไอ้เหี้ย
โฟเลนฝั่งตรงข้ามออกขวาน
อืมมันยังเป็นแท้งไงไอ้เหี้ยเราเป็นขี้
ก็มันป่าไอ้เหี้ย
ก็ฝั่งตรงข้ามมันมีแท้งมันก็ต้องแท้งหรือเปล่าวะโฟเลนอะ
ใช่ไงก็เราคุมแล้วก็เรามีแทงแล้วกูก็มาออกแทง
เฮ้ย หยานไหวไหมนั่นน่ะ
คติประจำใจ
ช่วยหน่อยเออได้อยู่
solo queue อีกแล้ว
เออโดนฟอเรนลำโดนฟอเรนลำเออดอกว่าไอ้เหี้ย
มามามาเวนติกูเวนติ โอ้โหเชี่ย สวยเฟิร์สอ้าวโอ้โหเรียบร้อย
ฟอเรนเติมนี้นี่
เป็นไงเหี้ยมัน
เออโดน
ฟอเรนเติมนี้นี่มัน
ทำอะไรสัตว์ไอ้ซูม
โดนพลังเวทกูอัดหน้าเข้าไป
เสียแม่งเลยแรงนะ
เอาไงต่อเอลสุโดนฮุกไหมมีฮุกหรือเปล่า
เฮ้ยพลิก เฮ้ยเสียพลิกเลยโห
ไปแล้ว มันฟิกเลย
กูยังไม่ทำเหี้ยเลยเออพลิกแล้ว
วิ่งหนีดีกว่า
ความหวาดกลัวไหม โอ้ย
มาดิฟอเรน
โอ้ยสัตว์กูจะเดินไปทางนั้นไอ้เหี้ย
มาดิอันติกูมีนะเว้ย อันติกูมีนะเว้ย อันติกูมีนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
อันติอันติปุบปับปุบปับปุบปับโห first kill อีกแล้ว
Solo queue Solo queue ไอ้น้อง
สโลว์เหี้ยอยู่เต็มนี่เลย
โซโล่เชียอะไรยืนอยู่เต็มเลย
เออไอ้เหี้ยเจ็ดสามสกอร์ดีกว่า
โอ้ย
offlane ไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ
จะดีดีมันก็ดีกว่าก็ถูกหรือเปล่าว่าดูมึงทำดีไอ้เหี้ย
คือเป็น ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูแม่งก็อยู่แต่เลนล่างด้วยประเด็น
มึงดูมึงดูไอ้เหี้ยเจ็ดคิว โอ้เชี่ย
ดึงโมเลนดึงมูลาไปดิไอ้เฟิร์ส
หลบ ดึงมูลาดโอ้ยากไอ้เหี้ย
อยากอยาก
เนี่ยมันมาหามึงแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยชิบหายถอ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 ยไม่เอาไม่เอา
กูเข้าไปแล้ว
อยู่ใกล้ดึงยากเนี่ย
เกินไปเกินไปเฮ้ย
ชื่อมูลา เหี้ยเรียบร้อยตาย กูว่าถอยดีกว่าวะไอ้เหี้ย
โอ้ย
ได้ป้อมอะช่วยเอากลัวช่วยกลัวป้อมหน่อยไหม
โอ้ยเจ็บหนัก
ไอ้เหี้ยสามตัวเหลือเลือดติ่งเดียวหมดเลยไอ้เหี้ย
กลับดีกว่า
ไปละกูไปละกูไปละอันตรายเฮ้ย
เย้
ถอยถอยถอย อุ้ยพี่ถอยช้ากว่าเมื่อกี้ประมาณเสี้ยววินี่กูแตกไปแล้วนั่นน่ะ
โอ้ กลับดีกว่าไอ้เหี้ยอย่า solo queue ฝั่งเขาบ่อยดิหาว่าโปร
เฮ้ยโฟเรนวิ่งตามกูมาโอเครอดไป
เอ้าเหี้ยเอ้าได้ดิ
อ้าว
ได้เฉยเหี้ยตัวอะไรวะ
ได้ได้เฉยโอ้โห
มูลา
โหเกือบไปไอ้เชี่ยถ้าเมื่อกี้กูอยู่ตรงนั้นนะตายไปแล้ว
เอ้าเชี่ยมีเฉยสัส เย้ยได้ไงวะ
เอ้า
เอ้าตายเนี่ย
เอ้าเออตายโอ้โ
เอ้าทำไง
เอา
ห
เอ้า
อะไรกันวะ
เชี่ย มาทำไมไอ้บ้านาเหรอนูน้องโอ้โหกลับบ้านไปเลย เชี่ยนวลน้องแม่ง
มาบนหน่อยดิมาบนหน่อยดิ
แม่งแบบมาถูกจังหวะยิบหายเลย เฮียอันติยูเอขัดได้ด้วยวะ กดขัดสวยมากยูเอ
ไอ้เหี้ยเฟิร์สไอ้สัส
ถึงยูเอมันจะเคลียร์ได้ก็เถอะ <laughs> เอ้าเฟิร์ส
ไอ้เฟิร์สมาฟ้ากู
เออ ฟ้าไอ้น้อง
โอ้ย ไปแล้วมั้ง
ตัวอะไรอยู่ในนี้วะเอ้าไม่มี
เอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หายไปทั้งทีมแล้วฝั่งข้ามเอ้า เอ้าเฟิร์สเฟิร์สสวยอย่างนี้ตามต่อปับปับปับโอ้โหแตกเลยเฮีย
เอ้าเหี้ยได้แล้ว ตายเอ้าโอ้โห
มูลาดไอ้เฮียพลาดสองรอบติดแล้วนะเมื่อกี้เพิ่งเกิดมาตายอีกแล้ว
เหี้ย มูดาดร้อง
ลงมาช่วยลงมาช่วยลงมาช่วย ลงมาช่วยลงมาช่วยลงลงไปซ้อน
ไม่ต้อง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 มันเก่ง
เฮ้ย
มันเก่งมันเก่งมันเก่งไอ้เหี้ยตายแล้ว
เฮ้ยทางนี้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  โฟเรนเอาไง
ไม่ต้องไอ้เหี้ยไป
เออไม่ต้องเอา dark เอา dark ดิเอา dark ดิยังหวะแบบนี้ต้องเอา dark แล้ว เดี๋ยวกลับเสร็จแล้วมึงไปด้านบนเดี๋ยวนะไอ้ไก่
อ๋องานบนงานบน
มึงบอกว่าไปแล้ว
อะไรวะไม่มีเอ้ากูโม
เอาเอาเชี่ยสวยเอามูลาดโดนอีกแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยมึง เอ้ามึงอีกแล้วเหรอ
โอ้โหโคตร
โอ้ย
โคตรควายเลยมูลาดพลาดโง่ๆสามทีติด
มึงอีกแล้วเหรอโอ้
อุ้ยแฟดเลย ตีป้อมอยู่
โอ้ยเหี้ย
ทำหน้าที่ carry ที่ดี
เสียดายดึงไม่โดน
โอเค แต่เลือดกูจะหมดแล้วนะ
มึงมึงดูดเลือดได้นะมึงออกของดูดเลือดชิ้นหนึ่ง
ได้ได้ ดูดเลือดมีอยู่ดูดเลือดมีอยู่
โอ้โหไม่โดนเว้ย แม่ง
โอเคเลือดกูกลับมาเต็มละ ดูดมา
สวัสดีฟอเรน
เอ้ยมันไม่กล้านะไอ้
เข้ามาดิเข้ามาไหมไอลี่
เฮ้ย
อืม
โอ้ยหนีเลยไอลี่หนีกูเลยโอนตีกูแรงจัด
โอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยแค่กู ulti ไอลี่แม่งหนีกูเลย ต้องหนีอยู่แล้ววะเมื่อกี้มันโดน ulti กูเต็มชุดอะสิบหก
ไม่มันไม่จิ้วใส่กูวะ
stack อะ หรือเปล่าวะกี่ stack ก็ไม่รู้เหมือนกันวะแต่คือก็แรงอะ มูลาดพลาดให้กูเห็นอีกสักทีดิ เป็นบุญตามาก ติดตะกวน ulti ครับกวน
ได้หลังแนวหลังแนวหลังแนวหลัง
ulti เข้ามาครับกวน ulti เข้ามาครับจิบจับจิบฉับแตกเลยครับโอ้โห
แนวหลัง เอ้ยกู solo queue solo queue ฟลอเรนติโน่ไอ้เหี้ยโอ้โห
ulti เข้ามา ulti ผมแรงมากโอ้โห ulti ผมแตกหมดเลย ulti ผมโอ้โหเชี่ยเอ้าเฟิร์ส hook สวยจังหวะนี้กูตีกูตีกูตีเอาต่อเอาต่อเอาสุดโอ้โหไม่มันในป้อมแล้ววะไม่ได้ละตีป้อมดีกว่า
เชี่ย
เออเชี่ย อีลิน ulti โคตรแรงอะเมื่อกี้
เป็นเป็นของกูครับไอ้เหี้ยตาเนี่ยบอกเลย
เออเอ็มของมึงแหละเอาไปเลย
เอาไปเถอะไอ้เหี้ยถ้ามึงจะรัก
เอาไปเลยเอา
กูเข้าไป
ขนาดนั้น
ไปเลยทำ
รำห้าคิดว่าจะไม่มีคนตามแล้วนะ
บอกกูลาดไอ้เหี้ยฝีมือล้วนๆ
มันก็
ขี้มือไอ้สัสขี้มือ
เอ้ย
มัน
เหี้ยอะไรขี้มือ
ส สสำหรับกูแบบนี้มันเหมือนมันก็ไม่ได้แย่นะแต่ถ้าลาดแบบจงใจอันนี้ได้อันนี้น่าด่าอยู่แต่มันคือแบบจังหวะมันได้ไง
ไม่อันเนี้ยโอเคแต่ถ้ามึงอยู่ถ้ามึงเล่นอาญาเมื่อไหร่อะมึงโดนแน่นอน
เออ เออ
เอออันนี้โอเคแต่ถ้ามึงเล่นอาญาเนี่ยมึงโดน
ไม่
เพราะเพราะว่าจังหวะที่ไอ้เฟิร์ส
มึงดูดิไอ้เหี้ย
kill อ่ะมันเป็น
อันอันอันนี้ออก
ไอ้
จังหวะ
ของแท้นะ
เหี้ยดึงฟ้ากูไป
เอ้า เอ้ยถ้าไม่มีไอ้เฟิร์สดึงดึงมูลาดจังหวะจังหวะโง่ๆสองรอบนั่นคือไม่ชันไม่ชนะอาจจะไม่ชนะก็ได้ด้วยมูลาดแม่งมาโง่พลาดโดนสองทีอ่ะ
มันเอาฟ้ากูไป
เอาเหรอเฮ้ย buff ฟ้าตัวเดียวเองเอ้ยแต่มันได้
เฮ้ยบัฟฟ้า
buff ฟ้ามันช่วยกูไงกูกูได้ประโยชน์ไงกูเป็นคนได้ประโยชน์ไงมึงดู
บัฟฟ้า เออ
damage กูแสนหนึ่งเพราะใคร
เฮ้ย
ฟ้าฟ้ากูจะหมด
กูแช่ไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้คุณจะมาด่า support ผมแบบนี้ไม่ได้ถึง support ผมมันจะเอา kill ผมไปเกือบครึ่งแล้วเด้อ
เย้
ดู support แม่งได้แปด
ไอ้เหี้ย
kill เลยเอ้าเฮีย
มานากูจะหมด
เฮ้ยยูเอได้ยูเอได้เอ็ม
แต่ว่าฟ้าแม่งดึงไปกูต้องวาร์ปกลับบ้าน
วี พี ได้ไงวะ
ใช่ไงมันได้ เอ็ม วี พี ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เฮียศูนย์ศูนย์สิบห้าได้
ศูนย์ศูนย์สิบห้าไอ้เหี้ย
เอ็ม วี พี เหรอ เดี๋ยว
support support ดีกว่า
อะไรอ่ะ
support ดีกว่าครับไอ้เหี้ย
โอ้ อ๋อ damage มันไอ้เชี่ย damage ก็ไม่ได้เยอะกว่ากูนะเว้ยรับ damage ก็น้อยแต่เข้า fight เยอะสุดปะเออมันเข้า fight ไม่ก็ไม่เยอะสุดนะ อะไรเนี่ยระบบเกม
มันมันมันไม่ตายไง
ไม่มันได้มันได้เหรียญ support ไง support เยอะสุด
มันไม่ตายสักตัว
มึงดูกูได้สังหารเยอะสุดในไทม์นี่เนี่ย
ถูกพอแล้วใช่ไหม
ออกของแท่งยังคิวได้แต่กูออกเวทแน่สัตว์กูบอกเลยร้อง
อย่าหาดีกว่า
กูออก กูออกเวทเมื่อกี้ร้องหมดอะไอ้เหี้ยแบบโอ้ยโอ้ยไอ้เฟิร์สปล่อยคิวให้กูบ้าง
โอ้จัดไปสิบสี่คิวคนเดียวเลยไหมนะ
ลองนี่ไม่ใช่ทีมตรงข้ามนะทีมตัวเองไงไอ้เหี้ย